ในซอยมาแย่งกันซื้อหมดเลยแทบจะไม่ได้กินเลยเหลือ2อัน อันนี้ก็จะเป็นเครือจากต้นนี้เหมือนกันเมื่อวานต้นนี้ให้ลูกประมาณแบบ12หวีอะ และใหญ่มากด้วยน้ำว้าพันธุ์นี้ เทวีด้วยอ่ะสวัสดีทุกท่านนะคุณคอระคัง ใหญ่มากอะ แล้วก็เนี่ยกำลังหั่นอยู่เมื่อกี้ก็คือกินเสร็จแล้ว จิ้งจกทักเลย คือมีแบบเยอะมากอ่ะอันนี้เขาเรียก ผักโขมไทย นั่นเราก็อดตามเคยคือยังไม่ทันแจกพี่ๆน้องๆเลยฮะพี่ไก่และท่านอื่นๆคือ คนในซอยแย่งซื้อหมดเลยอุ้ยฝนมาแล้ว <laughs> อันนี้คือเรียกผักโขมไทยนะซึ่งกินเหมือนผักโขม ฝรั่งเลย คุณสล็อตดูช่องนู้นนะฮะ คือเอามาไม่รู้อบชีสได้ป่ะแต่ว่าผัดหรือลวกจิ้มน้ำพริกนี่สุดยอด แล้วก็อันนี้เขาเรียกเสาวรส นี่เสาวรส นะฮะ passion fruit ต้องมี passion นะ แล้วก็อันนี้เป็นผักหวานป่า ซึ่งไม่ค่อยโตเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ได้กิน อันนี้เป็นตำลึง ไม่ป่าหรอกตำลึงไทยนี่แหละ นะฮะ ก็ไปเอา มันมีลำต้นเก่าที่ไหนไม่รู้ก็มาปักไว้เฉยๆแล้วก็ น่าจะได้กินยาวๆนะฮะ จะพาชมอันนี้เขาเรียก พริก <laughs> อันนี้เรียกกระเจี๊ยบขาว เก็บไม่ทัน อันนี้เรียกพริก พริกป่าพริกบ้านพริกไทยอะไรไม่รู้ละ อันนี้เรียกมะเขือเทศ แต่ยังไม่ออกนะ แต่ออกดอกแล้ว แล้วก็ อันนั้นเป็นไผ่ ก็ คุณคอระคังกำลังรับชมสวัสดีทุกท่านนะอันนี้เรียกต้นหงอนไก่นะดอกหงอนไก่ น่ารักดีให้ดูใกล้ๆ เหมือนสมองไงไม่รู้ <laughs> ก็อันนี้เรียกอะไรไม่รู้อะ ใครรู้บอกด้วย แต่หน้าฝนแล้วรู้สึก หอยทากบุกอะหอยทากมาเต็มเลยอะแล้วก็มากินกินกิน ต้นเนี้ยจะบอกว่าไม่ค่อยได้ดูแลเขาเลยแต่ว่า ก็ออกให้เต็มเลยอะมะเขือม่วงเนี่ย คือล้มแล้วล้มอีกเนี่ยคือไม่ได้ดูแลเลยอะ แต่ว่าแบบ เนี่ยออกให้ตลอดเลยอะ ออกให้กินแบบ เต็มต้น เลย เนี่ยออกแบบ แล้วเนี่ยคือล้มไป2ครั้งแล้วอะเนี่ยล้มนอนเลยอะ แล้วก็ไม่ได้ค้ำด้วยแล้วก็ออกทั้งวันทั้งคืนแต่รู้สึกหอยทากกินแล้วนะฮะอันไหนที่ใกล้ดินเนี่ย หอยทากบอกชอบมะเขือม่วงมาก คุณ มา <laughs> มาดูได้สาวๆคนไหนไม่เชื่อก็ เวลาเจอทักทายก็บอกไหนงูที่อยู่บนหัว <laughs> อันนั้นเรียกโกฐจุฬาซึ่งน่าจะ กลิ่นมันน่าจะเหมือนพวกผักชีลาว อันนั้นเมลอน ไม่ใช่เมลอนเลมอนเลมอนเหลือง นะฮะอันนี้ก็เรียก อะไรนะ มะขามป้อม อันนี้เรียกทับทิม อินเดียได้กินตลอด พี่สอนจะโกนหนวดไหมครับเนี่ย เดี๋ยวถ้า วันไหน ฝนตก กับฝนไม่ตกจะโกนเอ้า <laughs> คิดไม่ทัน <laughs> จะเล่นแล้วคิดไม่ทันงูไม่กล้าเข้าสวนนะฮะเพราะบนหัวเป็นพญางู <laughs> นี่ดีกว่าอันนี้คือ ลำไยอินโด ตอนแรกก็ซื้อมาแล้วทิ้งๆขว้างๆเขา นี่จ้า ออกช่อเต็มต้นเลยจ้า ทับทิมดีนะฮะเหมือนเคราผมใช่ไหม มีต้นทุเรียนไหมทุเรียนเคยลองแล้วแต่ว่าปลูกยากมันไม่ขึ้น อยากปลูกหมอนทองแล้วมันไม่ขึ้น แต่ว่าเรามีของเล่นใหม่แล้ว เรากำลังจะปลูกองุ่นตรงรั้วนี้ ซึ่งมันเป็นหอพักเก่า ของ ต่อเดี๋ยวจะให้ดูทางนี้ อันนี้รู้สึกเป็นดอกเข็ม อันนี้ปลูกไว้ให้แมวกินเล่นเขาเรียกไผ่เงิน ไผ่แมวนั่นเอง อันนี้กระดังงา ใครจะลนไฟก็ลนไป ปู่ซื้อมานะฮะ ใช่เหรอพี่องุ่นจะขึ้นชั้น3ทำหมดอะเดี๋ยวคอยดูเพิ่งซื้อพันธุ์องุ่นมา2ต้นใน แล้วลองก่อนเขาลอกอะไรอ่ะเขาบอกให้ลองปลูกพันธุ์แบ็คโอปอกับไว้มะละกาพันธุ์พื้นแข็งแรงก่อน แล้ว ถ้า work อ่ะ เดี๋ยวจะปลูกไซมัสคา เบลลี่หอมๆมันจะมีเคียวโฮม่วงมั้งแล้วก็ไซมัสคาสี เขียว โลละ20,000คุณ อุ้มหฤทัยเป็นไงไม่เล่นไม่ได้เจอไม่ได้คุยไม่ได้ทักเลย <laughs> อุ้มหฤทัยเป็นไงมั่ง อันนี้เป็น มะเดื่อ อะไรนะลืมสตรอเบอรี่เวอร์เต้ซึ่งมันหมดลูกไปแล้วสงสัยต้องตัดแต่งกิ่งมัน เนี่ยใบเป็นราสนิมและน้ำค้างลงแต่ว่าอร่อยมากนะ ไส้แดงและเปลือกก็อร่อยอันนี้เชอร์รี่ ซึ่งเชอร์รี่อ่ะ กินไปหมดแล้วมันก็ตกเต็มต้นมันก็ตกหมดแล้ว เดี๋ยวพาไปดูข้างในหน่อยก็ได้ โอ้ยดินติดขา เมื่อวานผมตัดแต่ง หม่อนไปหน่อยหนึ่ง ก็เลยเพิ่งกำลังออกใหม่ ซึ่งก็น่าจะออกลูกใหม่ มันขึ้นไปสูงมากเลย แล้วก็แบบ ไม่ค่อยออกลูกแล้วก็เลยตัดแต่งหน่อย เขาก็แตกกิ่งแตกยอด เดี๋ยวเขาจะออกลูก อันนี้เป็นหม่อน ดำออสตุรกี ซึ่งหวานมาก หวานแบบ หวานมากๆอ่ะ มันก็เลยไม่ทันนก ไม่ทันกระรอกนะ กระรอกมาบ่อยมาก อันนี้เป็น มะกรูด อันนี้เป็น จำไม่ได้ว่าเป็นพวกมะอึก หรืออะไรสักอย่าง ขอไปเก็บนะ ได้อะไรมาบอกเลย จะกลับมาทำคุกกี้ขายอีกรอบ แม่ครัวไม่อยู่ด้วย เป็นเดือนแล้ว เดี๋ยวจะทำอีกรอบ เดี๋ยวนะ ทุกท่านขอดูก่อน เหมือนสั่งแกร็บ ไว้ อ้อ กำลังมา โอเค อ่ะ ต่อ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ พะแพง แตงโม เราก็ต้องใช้โยโฮฮิลป่ะ คุณทิติพร <laughs> แต่เนี้ย ไอ้ถอยทากลง อันนี้ไปเอามาจากบ้านแม่ เป็น อันนี้คือแกงขี้เหล็ก ม่วง เอ้ย อันนี้ดอกไม้ โทษ อันนี้มะเดื่อเรา เดี๋ยวเราจะทำองุ่นแล้ว ขยายพันธุ์ สวนองุ่นเราไปขาย เนี่ย คนที่ชมไลฟ์มาดู นะฮะ ดอกแคร จริงเหรอ พี่ไก่บอกใบเหมือนดอกแคร เออ ไม่แน่ แต่เขาบอกใบขี้เหล็ก ดอกแครก็รอเอาดอกมาแกงส้ม อภัสซามาแล้ว อภัสซาเอาอะไรดี เดี๋ยวแจกฟรี แจกมะเขือม่วงนะ เนี่ยเต็มต้นเลย เดี๋ยวเดินเข้าไปดูได้หน่อยนึง มะเขือม่วงมา เดี๋ยวนะ ทุกท่านรอแป๊บ เดี๋ยวบอกหลานแป๊บนึง ฮัลโหล รับอาหารหน่อยครับ ครับ ต่อ <laughs> ต่อ สงสัยจะกลับไป เดินทางกลับบ้านเลย นะฮะ โอ้ยแต่เริ่มมืดแล้วจะให้ดูอะไรก็ไม่ให้ดู อันนี้เขาเรียกธงจากภูฐานทิเบตจำไม่ได้แล้ว เอามาแขวนไว้ กันอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะไม่ได้กันอะไรก็ได้ จะให้ต้นไม้ออกลูกดกๆ ตรงนี้น่าจะมีเครือหนึ่งนะเมื่อกี้ เดี๋ยวอันนี้เครือเล็กเกินไป แล้วก็ตรงนั้นจริงๆมีไม้พวกเฟิร์น อะไร กินข้าว นอน งั้นทิ้งแล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้ถ้าอะไรยังไงก็ เดี๋ยวค่อยไลฟ์กัน อยู่บ้านแล้วหนวดเครายาวอ้วนด้วย มีขี้มูกด้วยเนี่ย <laughs> อ๋อไม่ใช่ขี้มูกหนวดงอก ฝรั่งยังอยู่ไหมอยู่ เมื่อกี้ฝรั่งมันไปสู้กับอีกตัวที่ปากซอยก็เลยปล่อยมัน แล้วก็เจ้าลูกเนี่ยลูกหลานของคุณย่าเมื่อกี้ออกโตหมดแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวว่ากันคืนนี้ เดี๋ยววาดรูปอะไรแล้วมาเมาส์กันใหม่ เพราะนี่มันเกิน2 นาทีแล้ว ไปแล้ว